วันนี้เทกระจาดรถครึ่งแสนสำหรับ Camry สองจุดศูนย์ G ปี สิบแปดจุดสิบเก้า คันนี้นะคะ คันนี้เป็น Camry สองจุดศูนย์ G ปี สิบแปดจุดสองพันสิบเก้า ได้สีดำแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นสัญลักษณ์จาก Goo Inspection นะคะคันนี้ตรวจสภาพแล้วเรียบร้อยกว่า สองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุดเราจ้างมาตรวจนะคะ เสียเงินให้บริษัทตรวจรถมาตรวจค่ะ เพราะฉะนั้นคันนี้ใครอยากได้มีไฟล์ตรวจสภาพให้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวพามาดูข้างในค่ะ คันนี้เลขไมล์แปดหมื่นกว่าโลเท่านั้นนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะ ใครมาจากคลิปนี้นะคะเอาไปเลยสำหรับข้อเสนอสุดพิเศษค่ะ มีในส่วนของตัวประกันเครื่องยนต์เกียร์เบรกให้เรียบร้อยแล้ว สอง ปีหรือ สองหมื่น โลเข้าศูนย์บริการโตโยต้าทั่วประเทศค่ะ คันนี้ข้างในให้สภาพอยู่ที่ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ กับยางปี สองพันยี่สิบสอง สี่ เส้นนะคะ รถมีการเช็คระยะที่ศูนย์ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นใครได้คันนี้ไปรับประกันเลยว่าคุ้มค่าแน่นอน ราคาหน้าป้ายวันนี้อยู่ที่นะคะทุกคนคะแปดแสนนะคะ เจ็ดพัน บาท แต่วันนี้ใครมาจากคลิปโบเอาไปเลยนะคะ สุดพิเศษ ฝาท้ายเหมือนไฟฟ้าเลยนะ กดปุ๊บเด้งเปิดเองแบบนี้ แต่แค่เวลาปิดต้องใช้มือปิดเท่านั้นนะคะ ก็ทุ่นแรงไปได้เยอะเหมือนกัน คันนี้ราคาหน้าป้าย แปดแสนเจ็ดพัน บาท เดี๋ยวให้ดูนะคะ แปดแสนเจ็ดพัน บาทนะ กับเลขไมล์ แปดหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสี่ กิโลเมตร รถมือเดียวป้ายแดงนะคะ ทะเบียนได้ทะเบียนนี้เลยนะ ห้าเก้าสาม ราคานี้ไม่ขายวันนี้เอาส่วนลดสุดพิเศษไปเลย สี่หมื่น บาทค่ะทุกคนค่ะเหลือเพียงแค่ เจ็ดแสนหกหมื่นเจ็ดพัน พร้อมรับประกันเครื่องยนต์เกียร์เบรกนะนานสูงสุดสองปีเข้าศูนย์บริการโตโยต้าได้เลยนะ ใครสนใจคันนี้นะจิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์แล้วก็ทักมาได้เลยนะคะ รับประกันเลยคันนี้ขับแก๊ปก็ได้ใช้เองก็ดีค่ะโตโยต้าเครื่องถึกทนอยู่แล้วช่วงล่างดีนะ ได้แคมรี่แบบนี้ไปใช้เปิดตัวป้ายแดงล้านสามวันนี้มือสองนะคะเหลือแค่ เจ็ดแสนเท่านั้น ใครสนใจคันนี้จิ้มลิงก์และทักมาเลยนะคะ